สวัสดีครับช่องแจ็คกี้รถแห่แจ็คคิมซาวครับผมวันนี้มาอยู่โรงอบ ครับไปเอิ้น channel ครับผม มาเฮ็ดอัน ปากโหลดครับนี่ครับ ซุมนี้เฮ็ดแล้วๆเหลือพ่นสีเล็กน้อยครับผม นี่ครับ แล้วๆ1 2 3 4 5 6 7ปากครับผม7ปาก8ปากคุณครับอยู่พุ่น นี่ก็ตัดกระเจีย นี่ครับ9 10 11 12นี่ครับมื้อนี้ เฮ็ดคร้านก็เซาครับบ่คร้านก็เฮ็ด นี่ครับอันนี้เป็นยายแก้วครับ นี่ยายแก้ว ยายแก้วบางเล็กน้อยครับตัวนี้ นี่ครับเป็นเรซินครับผมเป็น channel เตะความนะครับ หุ่นไหลลงหุ่น นี่เป็นเรซินครับผม อันนี้ใส่เทียนครับมันจังบ่ติดครับผมนี่ อันนี้เป็นตัวแบบครับผม ตัวแบบดังดีครับซุมนี้ดังไกลใส่กับรถแห่แจ็คคิมซาวกับซุมนี้ครับเลยครับก็เลยเฮ็ดไว้ครับเห็นมันดังไกลดีครับเลยเฮ็ดไว้ครับ นี่ครับ แข็งแรงดีครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งซุมเฮ็ดแล้ว นี่ครับเจอซุมเฮ็ดแล้ว นี่แข็งแรงดีครับผม โอ้ แข็งแรงดีครับ อันนี้ก็เอาไปใส่แล้วก็ บางคนก็จะเอาไปใส่ อันนี้ไว้นะครับปกติตะปูใส่เลยครับนี่ นี่ใส่สองชั้นครับผม นี่พอดีมีลูกค้าสั่งมาครับ สั่ง10ปากขึ้นครับ220บาทครับผม นี่เจ้าครับผมนี่ ปากนี่ครับ อันนี้ก็ทันละแห้งครับผม ตากไปอยู่ เป็นประมาณนี้ครับ ก็ต้องไปเจียไปยังออกครับผมนี่ แข็งแรงครับผมนี่มึงครับความหนามัน นี่นะครับเดี๋ยวก็ไปเจียไปยังออกครับ สวยงามครับผม ดังดีครับตัวนี้ทดสอบมาแล้วครับ นี่ครับเป็นเจียเป็นยังครับผม อันนี้เอิ้น ลงมือต่อ นี่ครับไปอยู่กับเอิ้น channel ครับมื้อนี้ เทียนครับ ต้องทาเทียนก่อนครับ
Kiss me hard before you go. Summertime sadness. I just wanted you to know that baby, you the best. I got my red dress on tonight, dancing in the dark in the pale moonlight. Done my hair up real big, beauty queen style. High heels off, I'm feeling alive. Oh my God, I feel it in the air, telephone wires above, all sizzling like A snare, honey, I'm on fire. I feel it everywhere. Nothing scares me anymore. Kiss me hard before you go. Summertime sadness. I just wanted you to know that baby, you're the best. I got that summertime, summertime sadness. Summertime, summertime sadness. Got that summertime, summertime sadness. Oh, oh, oh. I'm feeling electric tonight. Cruising down the coast, going about 99. Got my bad baby by my heavenly side. I know if I go, I'll die happy tonight. Oh my God, I feel it in the air, telephone wires above, all sizzling like a snare. Honey, I'm on fire. I feel it everywhere. Nothing scares me anymore. Kiss me hard before you go. Summertime sadness. I just wanted you to know that baby, you're the best. I got that summertime, summertime sadness. Summertime, summertime sadness. Got that summertime, summertime sadness. Oh, oh, oh. Think I miss you forever. Like the stars make the sun in the morning sky. Later's better than never. Even if you're gone, I'm gonna try. I got that summertime, summertime sadness. Summertime, summertime sadness. Got that summertime, summertime sadness. Oh, oh, oh. Kiss me hard before you go. Summertime sadness. I just wanted you to know that baby, you're the best. I got that summertime, summertime sadness. Summertime, summertime sadness. Got that summertime, summertime sadness. Oh, oh, oh.
นี่ครับ อันนี้ทาได้แล้วครับเหลือแกะออกครับ เดี๋ยวเบิ่งชิ้นนี้ครับ
เดี๋ยวรอมันแห้งครับแกะออก
นี่
ตายแห้งคักบ่ได้ครับเอาเพราะผ่อนมาดนะครับ
พ่นหมาดแจวเลยเนาะ
แม่น คันแห้งคักเดี๋ยวเสียมเซาะออกครับ <laughs> พิมพ์ก็แตก
แข็งครับ นี่ครับ แม่แบบพ่อ
เหยียบได้ครับ
ว่าได้เหยียบโชว์แตกไปเลยแข็งคัก
โอ้ยไฟเบอร์มันมาสิแตกเนาะ
นี่ครับทนทานครับแข็งทนทาน
โอ้ว่าจะไปแต่งรถแห่ต่อ ที่อยู่โฟมสี
นี่ครับซุ้มนี้เหลือตัด
ครับ
ซุ้มนี้เหลือตัดครับผมแล้วซุ้มนี้เหลือพ่นสี เรียวครับ มีออเดอร์มา12ปากครับผมจากย่างตลาด นี่ครับ
แต่บ่ค่อยอยากเฮ็ดดอก
นี่นะเบิ่งกัน เดี๋ยวผมจะตัดครับบัดนี้
นอนบ่ได้3มื้อ
งานครับคันไข่ครับพี่โอ้พื้นแดงขึ้น ขออนุญาตตั้งกล้องกันครับบัดนี้
250พอซื้อ
ผม ตัดเรียบร้อยตอนนี้พ่นสียักน้อยๆครับผม เพราะมันบ่มีขาบเป็นนี่ครับซื่อๆครับ แอนพ่นเป็นสีดำไปครับ ตอนนี้พ่นเรียบร้อยครับผม นี่ครับ เบิ่งกัน แต่ทางหลังนี่สิบ่ได้พ่นครับเพราะมันมีขาบเป็นเทียนอยู่ นี่ครับปากก็สิประมาณนี้นะครับ โอ้สีทัดละแห่งตัวนี้โอ้หาหัวมึงเอ้ย นี่ครับ อยู่นี่มี1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ครับ12ปากครับอยู่นี่ สิได้ส่งให้ย่างทางย่างตลาดครับตัวนี้ นี่ครับแล้ว พาชมมันครับ นี่เป็นห้อยเจียห้อยหยังมาครับ ครับโอ้เมื่อยกันครับเมื่อยนี้ คันค่ายครับผมนะ จะพาเบิ่ง นี่ครับนี่เป็นห้อยเจียวครับ เจียเก็บ นี่ใช้ใบตัดเหล็กเจียเสยอันนี้ก็ซุ่มเป็น แม่แบบนะครับซุ่มนี่มันยั่งครับผม นี่เก็บไว้ เดี๋ยวอีกตัว1 2 3 4 5 5อันครับผม อันนี้สิผมเนี่ย เก็บไว้ แบบมัน ถ้าซุ่มหนึ่งจะไปส่งครับ นี่ครับแน่นครับปากโหลดแน่นนะ อันนั้นใส่สีไว้เพราะมัน บ่มีอันห้อยนี่สิครับ ห้อยอันใยเกี่ยวห้อยหยังครับ นี่ รถสเปรย์เบิ่งครับสีสเปรย์ไป สองปองพันละทั่วอยู่ เลยบ่ได้ออกไปซื้อครับเลยก็เหลือแต่สิไปส่งเลย เพราะว่าบ่ได้ออกไปแล้วครับ เดี๋ยวเพิ่นไปเพิ่นก็สิไปพ่นอีกรอบนึงนะครับนี่ พ่นอีกรอบนึงพอดีงามครับผม พอไปใส่ใจใส่ปากใส่หยังมันก็สิหลุดเทื่อครับ แต่ท่านพ่นสี นี่พ่นไปรอบแรกนึง นี่ครับ ยังเป็นฝุ่นเป็นฝุ่นอันนี้ใส่ปากลำโพงครับปาก12ครับผม ปากเสียงกลางปากโหลดปาก12พอดีครับ นี่ครับใครต้องการก็สั่งมาได้ครับเฮ็ดให้ได้คือเอาครับผม นี่ปากซุ้มนี่ปาก250ครับผมซุ้มนี่ สั่งมาได้ครับ เพราะว่าจะเป็นปาก1 2ปากเฮ็ดให้ได้เบิดแข็งแรงครับซุ้มนี่ ปาก1 2ปากเฮ็ดให้ได้เบิดครับผมเนี่ย เดี๋ยวถามแห้งกันครับ ถามแห้งก็สิรวบรวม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 ไป ใส่ลังไปส่งครับ ครับตอนนี้ผมเอามาตากไว้ครับผม เอามาตากกับแดกเสียกบด เราสิไปส่ง นี่ครับปากโหลดอ้าว เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ พอไว้ส่ำนี้ก่อนครับ จะถ่ายเบิ่งเรื่อยๆครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ